สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวอาเซียน เหตุใดคนจีนโพ้นทะเลหลอมรวมเข้ากับคนไทยได้ดีกว่าทุกชาติในอาเซียน ในอดีตคนจีนมีการอพยพย้ายถิ่นฐานเพื่อแสวงหาโอกาสไปทั่วโลก หนึ่งในนั้นก็มีภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีคนจีนกระจายอยู่ในทุกประเทศ เช่นประเทศไทย เจ็ด ล้านคน อินโดนีเซีย สิบเอ็ด ล้านคน และมาเลเซีย หกจุดแปด ล้านคน โดยทุกประเทศจะมีย่านชุมชนคนจีนอพยพหรือที่เรียกว่าไชน่าทาวน์คนจีนโพ้นทะเล ซึ่งจะเป็นย่านเศรษฐกิจที่สำคัญมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละประเทศ ในประเทศไทยก็จะเป็นเยาวราชที่เป็นแหล่งอาหารสตรีทฟู้ดหลากหลายระดับมิชลิน ที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศต้องไปเยือนให้ได้สักครั้ง แล้วถ้าจะกล่าวถึงคนจีนโพ้นทะเลในประเทศไหน ที่หลอมรวมเข้ากับคนท้องถิ่นได้อย่างกลมกลืนและดีกว่าทุกชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แน่นอนก็คงต้องเป็นประเทศไทย ในเพจ เฟซบุ๊ก อาเซียนเออร์บิเนตก็มีชาวอาเซียนได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นคนจีนโพ้นทะเลในอดีตพวกเขาหลอมรวมเข้ากับคนสยามได้ดีที่สุด ส่วนในมาเลเซียยังไม่สนิทเหมือนอยากจะแยกออกจากมาเลเซียเหมือนสิงคโปร์ ในเพจ เฟซบุ๊ก อาเซียนเออร์มิเนตก็มีชาวอาเซียนได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวอาเซียนท่านแรกครับ ฟิลิปปินส์ประเทศของฉันก็มีไชน่าทาวน์เหมือนกับในประเทศไทย แต่คนฟิลิปปินส์เชื้อสายจีนไม่สามารถหลอมรวมกลมกลืนกับคนท้องถิ่นได้ ไม่เหมือนกับคนไทยเชื้อสายจีนที่ผสมผสานวัฒนธรรมกับคนท้องถิ่นได้อย่างลงตัว ท่านต่อไปครับ ก่อนเกิดสงครามในเวียดนามมีคนจีนมากกว่านี้ซึ่งจะควบคุมการค้าการขายเป็นส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้เหลือไม่ถึงหนึ่งล้านคนมีทั้งจีนกวางตุ้งและจีนแต้จิ๋ว ประเทศไทยพัฒนามาไกลขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะคนจีนโพ้นทะเล ท่านต่อไปครับ คนอินโดนีเซียเชื้อสายจีน สิบเอ็ด ล้านคนในประเทศอินโดนีเซียของฉัน พูดภาษามาลายูอินโดนีเซียไม่ได้พูดภาษาจีน แต่พวกเขาก็ยังไม่กลมกลืนเข้ากับคนอินโดนีเซียท้องถิ่นไม่เหมือนกับคนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทย ท่านต่อไปครับ คนจีนโพ้นทะเลในประเทศมาเลเซียของฉัน พวกเขาคิดเสมอว่ามีประเทศเป็นของตัวเองที่ตั้งซ้อนอยู่ในประเทศมาเลเซีย พวกเขาไม่ต้องการจะกลมกลืนกับคนมาลายูท้องถิ่นคงอยากแยกเหมือนกับสิงคโปร์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คนจีนในมาเลเซียร่ำรวยมีศักยภาพควบคุมเศรษฐกิจมาเลเซียเกือบทั้งหมด แนะนำจากสิงคโปร์ควรให้คนจีนมีอำนาจปกครองเหนือคนมาลายู เพราะมันจะทำให้ประเทศมาเลเซียมีเศรษฐกิจที่ดีเหมือนกับสิงคโปร์ ท่านต่อไปครับ ในประเทศพม่าของฉันก็มีคนจีนโพ้นทะเลเหมือนกัน แต่ไม่เห็นพวกเขาจะเข้ากับคนท้องถิ่นได้ดีเหมือนกับคนจีนโพ้นทะเลในประเทศไทย ที่หลอมรวมเข้ากันได้อย่างแนบสนิทใจจนแยกไม่ออกไทยแท้หรือไทยเชื้อสายจีน ท่านต่อไปครับ มีแต่ในประเทศไทยเท่านั้นที่ยอมให้คนเชื้อสายจีนมีอำนาจในการปกครอง แต่ในประเทศลาวของฉันไม่ยอมให้คนเชื้อสายจีนมีอำนาจในการปกครอง เพราะคนลาวก็ต้องปกครองคนลาวด้วยกันเองเท่านั้น ท่านต่อไปครับ ดีนะที่ในประเทศกัมพูชาของฉันมีคนจีนโพ้นทะเลเหลืออยู่น้อย ไม่อย่างนั้นวัฒนธรรมเขมรคงถูกปนเปื้อนไปด้วยวัฒนธรรมจีน เหมือนกับประเทศไทยที่แยกไม่ออกอันไหนวัฒนธรรมจีนหรือวัฒนธรรมไทย ท่านต่อไปครับ คนจีนโพ้นทะเลในประเทศเวียดนามของฉันส่วนมากจะเป็นจีนกวางตุ้ง ถ้าไม่ถูกกดขี่กวาดล้างในสงครามเวียดนาม ป่านนี้คงเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเวียดนามเหมือนกับประเทศไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า มันไม่ใช่การกดขี่หรือกวาดล้างแต่เป็นการจำกัดอำนาจให้คนเวียดนามท้องถิ่น ซึ่งมันก็เป็นผลดีมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีนักธุรกิจหรือเศรษฐีอันดับต้นๆของเวียดนามเป็นคนเชื้อสายจีนเหมือนกับประเทศไทย ท่านต่อไปครับ คนจีนโพ้นทะเลไปประเทศไหนก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ คนสยามในสมัยนั้นมองเห็นศักยภาพตรงนี้ก็เลยดึงเข้ามาเป็นพรรคพวกของตัวเอง ทำให้กลมกลืนยอดเยี่ยมมากจากสิงคโปร์ ท่านต่อไปครับ รู้ว่าคนจีนโพ้นทะเลที่อยู่ในประเทศมาเลเซียของฉัน มักจ้างกฎหมายภูมิบุตรในการไม่ยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซีย อยากให้คนจีนกลมกลืนไปกับวัฒนธรรมมาลายูเหมือนในประเทศไทย ท่านต่อไปครับ ในประเทศกัมพูชามีแต่พวกจีนสีเทาไม่ใช่คนจีนโพ้นทะเลเหมือนในประเทศไทยหรือเวียดนาม ฉันคนเวียดนามเพื่อนบ้านกันแนะนำให้ขับไล่พวกจีนสีเทาออกจากประเทศ ก่อนที่คนเขมรจะตกเป็นทาสพวกจีนสีเทากันทั้งประเทศ ท่านต่อไปครับ ย่านชุมชนคนจีนโพ้นทะเลในกัมพูชาล่มสลายไปตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมือง ถูกพวกเขมรแดงกวาดล้างถ้าไม่หนีออกนอกประเทศก็ถูกฆ่าทิ้ง ปัจจุบันคนจีนที่อยู่ในประเทศกัมพูชาของฉันก็มีแต่พวกจีนสีเทา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ในฐานะคนเขมรที่อยู่ในยุคเขมรแดงเรืองอำนาจ ดีใจมากที่คนจีนโพ้นทะเลหนีออกนอกประเทศกันหมดในตอนนั้น ปัจจุบันเศรษฐกิจการค้าการขายเป็นของคนเขมรแท้ไม่เหมือนในประเทศไทยเป็นของคนไทยเทียม ท่านต่อไปครับ สำหรับฉันจีนคอมมิวนิสต์ร้ายกว่าจีนโพ้นทะเลในอดีตมาก จีนคอมมิวนิสต์เข้าประเทศไหนประเทศนั้นพังดูจากลาวและเขมรเป็นตัวอย่าง คนสยามในอดีตเก่งมากทำให้คนจีนเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยได้ชื่นชมจากสิงคโปร์ ท่านต่อไปครับ ในอดีตประเทศฟิลิปปินส์ของฉันเปิดรับคนจีนโพ้นทะเลซึ่งปัจจุบันก็เป็นพลเมืองฟิลิปปินส์แล้ว แม้จะไม่หลอมรวมกลมกลืนเหมือนในประเทศไทยแต่ก็ไม่แตกแยก ส่วนพวกจีนคอมมิวนิสต์ไม่ขอเป็นมิตรด้วย ท่านต่อไปครับ ในประเทศพม่าของฉันตอนนี้แทบจะไม่เหลือคนจีนโพ้นทะเลแล้ว ทุกวันนี้ก็มีแต่พวกจีนคอมมิวนิสต์เต็มบ้านเต็มเมือง การที่จะให้จีนคอมมิวนิสต์พวกนี้กลมกลืนยอมรับวัฒนธรรมพม่าคงเป็นเรื่องยาก ท่านต่อไปครับ คนจีนโพ้นทะเลในประเทศลาวของฉันไม่มีเพราะประเทศลาวไม่มีทะเลจึงไม่มีคนจีนโล้สำเภาขึ้นฝั่ง ดังนั้นวัฒนธรรมที่เห็นในประเทศลาวจึงเป็นวัฒนธรรมของลาวแท้ ไม่ผสมผสานเหมือนกับวัฒนธรรมไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นอกจากจะไม่มีวัฒนธรรมอื่นเข้ามาทำลายวัฒนธรรมลาวแล้ว พวกนักธุรกิจเศรษฐีอันดับต้นๆและคนชนชั้นปกครองในประเทศของเรา ก็ไม่มีคนลาวเชื้อสายจีนเหมือนกับในประเทศไทย ท่านต่อไปครับ คนมาเลเซียเชื้อสายจีน หกจุดแปด ล้านคนยังรักษาเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของตัวเองอย่างเหนียวแน่น ไม่มีการผสมผสานวัฒนธรรมเหมือนกับคนจีนในประเทศไทย คนสยามในอดีตเก่งนะที่เปลี่ยนพวกเขาได้ ท่านต่อไปครับ ในอดีตคนอินโดนีเซียท้องถิ่นไม่ค่อยจะลงรอยกับคนจีนโพ้นทะเล เหตุมาจากความแตกต่างของวัฒนธรรมที่ไม่สามารถหลอมรวมกันได้เหมือนกับคนจีนในประเทศไทย แต่ทุกวันนี้ก็อยู่กันได้ปกติแบบพหุวัฒนธรรม ท่านต่อไปครับ ในอดีตคนจีนโพ้นทะเลที่อยู่ร่วมกับสหพันธรัฐมาเลเซีย ถ้าไม่ถูกเลือกปฏิบัติจากคนมาลายูก็คงไม่แยกออกมาเป็นสิงคโปร์ ถ้าคนมาลายูปฏิบัติกับคนจีนโพ้นทะเลเหมือนกับคนไทยฉันคงมีสัญชาติมาเลเซียณตอนนี้ ท่านต่อไปครับ คนจีนโพ้นทะเลในอดีตขยันทำมาหากินสุจริต แต่พวกจีนคอมมิวนิสต์สร้างแต่เรื่องไม่ดีทำไมมันแตกต่างกันเหลือเกิน ไม่รู้คนจีนในประเทศไทยเหมือนกับในฟิลิปปินส์ประเทศของฉันหรือไม่ ทัศนคติของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายครับ คนมาลายูไม่สามารถเปลี่ยนคนจีนโพ้นทะเลให้เป็นคนมาเลเซียทั้งใจได้ ไม่เหมือนคนสยามที่เปลี่ยนคนจีนโพ้นทะเลให้เป็นคนไทยได้ทั้งตัวและจิตใจ หวังว่าคนมาเลเซียเชื้อสายจีนจะคิดได้ว่าพวกเราอยู่ประเทศเดียวกัน นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวอาเซียน ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งอาเซียนครับ